สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็อยู่ที่หน้างานแล้วนะครับลิเก ศรรักเพชรวิเชียรนะครับคืนนี้ทำการแสดงที่ อำเภอพระพุทธบาทนะครับอยู่ใกล้ๆกับวัดพระพุทธบาทนะครับทุกคนนะครับแต่ว่าไม่อยู่ใกล้วัดนะครับ โอเค นะครับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ตรงด้านหน้าเวทีแล้วแต่ว่าผมหลบร่มอยู่ตรงรถ อันนี้เขานะครับเป็นเก้าอี้นะครับนะเก้าอี้ ที่ผมหลบร่มอยู่เพราะมันไม่มีร่มนะฮะ ติดกับถนนนะครับ แล้วตรงนี้ก็ติดกับโรงพยาบาลอนามัยของอำเภอพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งผมไปจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ผมก็ต้องใส่เสื้อคลุมมาทำคลิปเพราะว่ามันร้อนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆให้ FC ได้ดูกันก่อนนะครับก็คือ คลิปนี้ก็ประมาณ10นาทีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปยาวที่ ไปถ่ายที่ในวัดด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เรามาแล้วก็ถ่ายสั้นๆให้ FC ได้ดูก่อนนะครับ ก็นะครับไลฟ์หน้าก็จะ เป็นการไลฟ์ด้วยทำคลิปด้วยนะครับ นี่นะครับสถานีอนามัยพระพุทธบาทนะครับทุกคนแล้วก็ อยู่ใกล้กับด่านกักกันสัตว์สระบุรีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ตั้งเวทีลิเกศรรักเพชรวิเชียรนะครับ กำลังตั้งอยู่นะครับทุกคน ก็มี เก้าอี้นะทุกคนนะครับเก้าอี้ที่อยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวซูมมาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ก็จะเปลี่ยนแผนใหม่ในการทำคลิปก็คือครั้งแรกก็จะทำ10นาที ให้ FC ดูบรรยากาศโดยรวมอย่างเข้าใจนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปยาว1ชั่วโมงให้ FC ได้ เที่ยวกับแมงกะบี้นะครับซึ่งผมจะ ไปถ่ายที่วัดด้วยนะครับทุกคนเขาว่าวัดเนี้ย เป็นวัด ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดสระบุรีนะครับทุกคน ตรงนี้ผมก็หลบร่มเนี่ยครับนี่ครับ <laughs> ต้นอุไรใช่ไหม ทองอุไรนะครับ มันก็มีร่มอยู่แค่นี้นะครับไป เราก็เดินตากแดดนะฮะทุกคน นะครับ ก็พยายามอยู่ในร่มนะครับ ก็คืนนี้นะครับคนจะเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศหน้างานนะครับช่วงตอนเย็นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพา FC นะครับเดินไปดูข้างหน้านะครับ ไม่มีร่มเนาะสงสัยงานหน้าเราต้องเอาร่มมากางแล้วก็เดินทำคลิปด้วยนะครับทุกคนคิดว่าน่าจะ เป็นแบบนั้นแล้วนะครับเพราะว่ามันร้อนใส่แค่ หมวก จิงโจ้นะครับแค่นี้มันก็อาจจะไม่พอเนาะ นะครับ นี่นะครับทุกคน ตรงนี้ก็เก้าอี้แดงนะครับ นี่เก้าอี้แดง เขาบอกยังไงเก้าอี้เช่า20 บาทอ๋อก็ดีนะอ๋อ20 บาทใช่ไหม โอเค เก้าอี้เช่า20 บาท แต่ตัวแดงผมไม่รู้นะ ตัวแดงเท่ากันหรือเปล่าไม่น่าจะเท่ามั้งตัวแดงน่าจะ100หรือเปล่า อ๋อตรงนี้ใกล้กับอำเภอไปรษณีย์นะครับทุกคน จุด ที่สังเกตนะครับ FC ปัก GPS มาที่ไปรษณีย์ พระพุทธบาทได้เลยนะครับอยู่ใกล้มากครับ แต่มันไม่ได้อยู่ใกล้วัดนะต้องออกมาจากวัดอีก นี่นะครับทุกคน ยาวนะครับมันเป็นถนนอะ ถ้าเรา เอาร้านค้าหรืออะไรออกเนี่ยก็จะเป็นถนนวิ่งปกตินะครับ มันอยู่เลนกลางนะฮะ แต่ตอนนี้ร้อนจริงๆครับเดี๋ยว ถ่ายไปด้วยหลบร่มไปด้วยนะครับ งานนี้ก็เป็นงานแรกที่ผมได้พักแล้วก็ได้กลับมาถ่าย คลิปให้ FC ได้ดูใหม่เนาะนี่ครับ ไปรษณีย์พระพุทธบาทนะครับ หลบร่มแล้วค่อยชั่วหน่อยครับ จริงๆเนี่ยทุกคนต้องใส่มันต้องมีร่มด้วยครับ ต่อไปต้องพกร่มด้วยครับเพราะว่า จะได้เอาไว้กางในการทำคลิปนะครับร้อนจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องเอาร่มอันใหญ่ๆหน่อยนะครับ มันก็จะยาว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 จริงๆครับยาวไปถึงนู่นเลยนะฮะ เนี่ยถ้าเดินตรงไปก็ถึงวัดนะครับแต่มันไกลครับ ถนนเขาจะวิ่งเป็นแบบว่า ย้อนไม่ได้นะ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับก็คือวิ่งคือเลนเดียวเลยถ้าจะกลับก็คือไปฝั่งนู้น นะครับ เขาจะไม่ให้รถสวนกันนะครับ เลนนี้คือรถสวนกันไม่ได้นะครับ วิ่งเลนเดียว โอเคหลังจากที่เราพักร่มแล้วเราก็ เดินไปดูตามร้านค้าต่างๆที่เขากำลังตั้งร้านกันนะครับ นี่นะครับ พ่อค้าบางส่วนก็ตั้งร้านกันนะครับบางส่วนเขาก็ยังไม่มาตั้งนะครับ โอเคผมก็ <laughs> อาศัยหลบในเต็นท์ด้วยนะครับ มันร้อนอ่ะทุกคน อันนี้ผมให้ดูแค่ตรงจุดที่ลิเกแสดงเนาะนะครับ เดี๋ยวถ้าทางวัดเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะทุกคนนะ คลิปแล้วก็ไลฟ์หน้านะครับก็คลิปนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่า ลง10 นาทีให้ FC ดูก่อนแล้วจากนั้นก็เดี๋ยวไปค่อยถ่ายแบบยาวๆนะครับ ให้ FC ได้รับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ10 นาทีตรงนี้ FC ได้ดูคลิปนี้ก็พอที่จะ มองออกว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรมันยาวนะครับ ก็จัดงานบนพื้นถนนนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเลนถนนนะครับ อ๋อ โหแสดงว่าคืนนี้ คนต้องเยอะแน่ๆทุกคนเพราะว่าเนี่ยครับ เขาปิดถนนในช่วงกลางเลยนะเนี่ยก็จะมี ร้านที่ขายของเขาก็ขายอยู่ ไม่ใช่มีแค่นี้นะครับตรงวัดอีก ตรงวัดก็อีกเยอะนะครับทุกคน ผมอาจจะเดินไปไม่สุดนะครับให้ FC ดูประมาณนี้นะครับแล้วก็ซูมไปนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเดินออกมาทางด้านนอกนะครับให้ FC ได้ดู ภาพบรรยากาศ ร้านค้าด้านนอกด้วย นี่นะครับ ใครอยู่พระพุทธบาทนะครับมาดู ลิเกศรรักเพชรวิเชียรกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับใครอยู่ใกล้ก็มาดูนะ เราเดินถนนฝั่งนี้นะครับเนี่ย เชื่อไหมครับตอนแรกอ่ะผมวนหา เวทีลิเกอยู่นะครับก็ไม่เคยเจอ นะครับเพราะว่า เราไม่รู้เนาะว่าอยู่ตรงไหนอะนะครับ แต่เราได้ถามแม่ค้านะครับแม่ค้าก็บอกว่าให้ตรงไป ขับตรงไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอจริงๆนะครับทุกคน ตรงนี้เป็นรถ วิ่งเลนเดียวนะครับต้องระวัง เพราะว่าถนนน่ะ ขึ้นชื่อว่าถนนก็จะมีรถสัญจรอยู่ตลอดเวลา นะครับผมทำคลิปผมก็ต้องระมัดระวังตัวเองนะครับบางคันก็ขับดีบางคันก็ขับไม่ดีนะฮะ บางคันก็ซิ่งนะครับต้องระวัง เราก็ประเดิมงานแรกกันที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ พรุ่งนี้เจอกันที่บ้านดอนตะแบงนะครับทุกคน อำเภอโนนสูงนะครับ จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นแหละครับ เดี๋ยวพักร่มก่อน โอเค อุ้ยร้อนนะครับร้อนจังเลย นี่ครับ เราถ่ายด้านนอกด้วยก็จะได้เห็นบรรยากาศหน้างานนะครับอันนี้คือ ช่วงร้านค้าที่เขายังไม่ได้ตั้งร้านขายนะครับ เนี่ยอยู่ข้างนอก อยู่ตรงถนนก็เราก็สามารถดูลิเกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นงานฟรีเนาะ มันไม่ได้เสีย มันไม่ใช่ลิเกปิดวิกนะครับ ก็ถ้าใครจะนั่งดูใกล้ๆก็จะมีเก้าอี้ ร่วมทำบุญอะไรก็ว่าไป คอยยังชั่วหน่อยผมก็ มาหลบร่มอยู่ตรงนี้นะครับต้นตีนเป็ดนะฮะนี่ นะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกก่อนคลิปหน้างาน เป็นคลิปไม่ยาวมาก EP หน้าก็เป็น EP ยาวที่พา FC เที่ยวชมวัดพระพุทธบาท นะครับผม ตรงนี้เราก็ได้มาเจอผมก็ได้เจอรถที่เป็นทีมงานไลฟ์สดอยู่เนาะ นะครับแบบ 4K แบบชัดแจ๋วนะครับ คืนนี้นะครับน่าจะเป็น อีกทีมหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่ พี่ไมค์ Channel นะครับปกติพี่ไมค์ Channel ก็จะมาไลฟ์สดนะครับ ก็ไม่รู้นะก็แล้วแต่คือ งานนะครับว่าใครจะทีมไหนที่จะมานะครับ ของเราก็เป็นทีมทาง YouTube นะครับที่ ได้มา ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ ไลฟ์สดนะครับให้กับ FC ได้รับชมกันนะครับ ตรงนี้ดีนะครับไม่ร้อนนะครับทุกคน นี่ ถนนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดจอดมอไซค์ด้วยนะครับรถยนต์40มอไซค์20 บาทนะครับ สงสัยคืนนี้แมงกะบี้ได้อยู่ตรงฟุตบาทสีแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า คือผมต้องตั้งกล้องนะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งอยู่ด้านหน้าสุดนะครับแต่ก็ต้องเอาขาตั้งกล้องลงนะฮะ แต่ผมชอบยืนไลฟ์มากกว่าเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพแบบ ชัดๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังเวทีลิเกนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นทางสามแยกเลยนะ เนี่ยทางสามแยกนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ดีนะยังมีต้นไม้ให้อาศัยร่มเงานะครับ ไม่งั้นแล้วก็ร้อนมากเลยจริงๆนะร้อนจริงๆนะ เนี่ยทุกคนอันนี้คือทางด้านหลังนะครับ เราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งป้ายหน้างานอ่ะมันอยู่ตรงนู้นนะครับอยู่ซะไกลเลยไกลมากนะครับไกลจริงๆนะ อันนี้เป็นด้านหลังเวทีนะครับแต่ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งกับทีมงานเขานะ ผมถ่ายแค่บรรยากาศ ต้องระวังรถ โอเคทุกคน โหร้อนมากเลย นะครับ แมงกะบี้ก็พา FC มาชมบรรยากาศถ้าเราถ่ายอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยมันไม่ค่อยร้อนหรอก อันนี้คือด่านกักกันสัตว์สระบุรีนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของวันที่ ให้ FC ได้ดูหน้างานกันก่อนนะครับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปยาวๆที่จะพา FC นะครับไป ที่วัดนะครับไปที่วัด ตรงนี้ไม่ร้อนหรอกเป็นต้นไม้ แต่ว่าด้านเวทีน่ะร้อนนะครับ โอเค นี่นะครับทุกคน ก็ลมก็พัดดีนะก็ทำให้บรรยากาศมันไม่ร้อนมากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนอย่างนี้แล้วไม่มีลมพัดเนี่ยโอ้โหร้อนตายห่าเลยนะครับร้อนมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงนะครับ ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวแมงกะบี้จะพา FC มาดูบรรยากาศกันช่วงบ่ายๆนะครับ ก็ก่อนที่ ช่วงเย็นก่อนที่ถึงช่วงเย็นเนาะ อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับของวันนี้นะครับให้ FC ได้ดูบรรยากาศหน้างานกันก่อนนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับความยาว 15 นาที FC ก็จะได้เห็นหน้างานก่อน นะครับน่าจะเป็นช่องผมช่องแรกหรือเปล่าที่ได้มาถึงก็ไม่รู้นะ ก็คือตามนี้นะครับทุกคน โอเค นะครับเดี๋ยวเรา กลับไปที่รถเราดีกว่านะครับ รถเยอะมากเลยครับต้องระวังจริงๆนะครับ
คะเป็นคนจัดหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ผมอยากจะถามเขาว่าเราจองโต๊ะจองที่ได้ที่ไหนเนี่ย
อ๋อจะจองเก้าอี้เหรอ
จ้า
เอ๊ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ไม่เราไม่รู้เบอร์ทางเขา
ใช่ครับผมเองก็ไม่เห็นคนจัดอ่ะ เดี๋ยว หรือว่าเขายังไม่มาก็ไม่รู้นะ
เขากำลังเนี่ยคนลูกน้องเขาบอกกำลังจะมาก็จะตั้งโต๊ะเขาไม่รู้จะตั้งยังไงนะ
ฮะ กำลังจะมาใช่ไหม ฮะเป็นโต๊ะเหรอ
จ้านี่ไหนไหนมาน่ะเต็มรถอยู่เนี่ย
เอาไม่ใช่เก้าอี้เหรอ
ไม่ใช่นู่น
อ้าวเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยของเขา
ของเขา
ไอ้โต๊ะหัวโล้นนะเขาไม่ได้เอาคนละเจ้ากัน
เอาคนละเจ้าเหรอเอานึกว่าเจ้าเดียวกันทั้งหมดไม่ใช่เอาไม่ใช่
จ้า ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยของที่มาลิเกเนี่ยเขาเตรียมลงกันเนี่ย
อ๋ออันนี้คือตัวแดงเนี่ยนะ
จ้า
โอเคแต่ตัวล้นไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวโล้นนั่นของคอนเสิร์ตเขาก็คืนนี้
อันนู้น
คอนเสิร์ตก็ไม่มีคนนั่งแล้วมันเต้นกัน
อ๋อโอเคคอนเสิร์ตอ๋อเมื่อคืนมีคอนเสิร์ตตรงนี้เนาะ
ค่ะคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตมีทุกคืนมามีมา8 คืนแล้ว
อ่าโอเคโอเคโอเค
แอนอรดีก็มาตรงนู้นอันนู้น
อ้าวเหรอเมื่อคืนเหรอ
เมื่อวันที่
อ๋อ
25
โอเคมาแล้วเนาะ
จ้ามาแล้วมาไปแล้ว
อ๋อแล้วคืนนี้นักร้องใครมา
คืนเนี้ย
ครับ
คืนนี้ตรงนู้นไม่รู้ใครแต่ตรงเนี้ยรู้ว่า
เนาะอ่า
แอนเพราะป้าไม่ค่อยได้ออกมาทุกวันแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พวกลูกๆเขาออกมากันเราก็
ครับผม
พี่ที่อยากดูเราถึงจะออกมาอันนี้พี่ที่อยุธยาเขาโทรมาเขาบอกให้มาจองให้ทีให้มาจองให้ที
อ่า ครับผม อ๋อมาจองให้ทีก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นมีจองเลยเนี่ย
ก็จะจองไว้โอ้โหถ้าช้าเดี๋ยวไม่มีที่นั่ง
แน่นอนถ้าไม่ได้จองก็อาจจะได้ท้ายๆหน่อย
พูดถึง
อ่า
หัวโล้นอ่ะไอ้โต๊ะหัวโล้นเนี่ยมันมีทุกปีมีตรงตลาดแดง
ครับ อืม มีทุกปีใช่ไหม อ่า
พอเขามีคอนเสิร์ตตลาดแดงไอ้โต๊ะอันนี้มันจะมาทุกปีนั้นโต๊ะละ20
ครับ
บาท
ก็เห็นป้ายเขียนว่า20 บาทแต่ตัวไอตัวแดงนี่เท่าไหร่ผมรู้นะ
ครับ ไม่รู้อันนี้ไม่ได้หรอก20
ไม่รู้
บาทไม่ต้องพูด
ผมว่าไม่น่าจะ20 บาทหรอกมั้ง
ไม่อย่างนี้มันต้องแบบ
ฮะ
ก็ไปดู
ว่า
ประมาณสักร้อยได้ไหม
เก้าอี้เนาะ
เดี๋ยวก่อนไปดูสอนรามอ่ะไปดูสอนรามนะมันก็เอาโต๊ะมา
ใช่ เออ
ข้างหน้า300แล้วก็ตอนนั้น
เออ
มันต้องอย่างนั้นไงหารสอง
200แล้วก็มา 100 50ป้าไปดู50 อยู่โลกเลย
อันนี้เขา ปิดถนนใช่ไหม
ใช่ปิดหมดแล้วนี่เขาวิ่งแต่
อืม
ซ้ายขวานี่เอง
ครับ
พอ
ปกติอีเลนนี่เขาก็วิ่งวิ่ง
วิ่ งได้ตลอด
วิ่งวิ่งอันนี้วิ่งวิ่งสวนไหม ตรงกลางเนี่ย
สวนกันสวนกันวิ่งไปนู่นไอ้นี่ก็มานี่คนละเลน
โอเค แต่ว่าเลนพวกนี้คือเลนเดียวใช่ไหม
จ้านี่คู่ขนาน
อ๋อโอเคเลนคู่ขนาน
จ้ะ
เพราะผมจะไม่รู้ไงผมเพิ่งมาเลยเนาะ อ่า ก็ต้องรอนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าทีมผู้จัดตรงไหน อืม
เห็นลูกน้องคนที่จะลงโต๊ะบอกยังไม่รู้จะให้ลงตรงไหนแล้วมันโต๊ะอะไรมันเหมือนอย่างกับโต๊ะโต๊ะจีน
ครับ อ่า ฮะเออผมก็ว่ามันทรงเหมือนโต๊ะจีนนะ
อ่า
เอาจริงๆอ่ะมันน่าจะมีแค่เก้าอี้อย่างเดียวแต่ว่าถ้ามีโต๊ะก็ มันเป็นแบบ
เป็นโต๊ะจีน
เขาเรียกว่าขายอาหารหรือเปล่า
เออมันต้องมีโต๊ะอย่างเดียวพูดถึงลิเกมันต้องมีเก้าอี้อย่างเดียวลิเกอ่ะ
ใช่ไหมแล้วไอ้เหล็กนั่นน่ะ
ไม่ใช่อันนี้เขาเหมือนมันจะเป็นโต๊ะจีนโต๊ะอะไรด้วยแต่เขาบอก
ลิเกเต็ม
อ่า
คนจัดเขายังไม่ให้เขาสั่งเขายังไม่รู้จะให้ลงยังไงเขาเลยไม่กล้าลง
ไม่ไอ้โครง เหล็กคืออะไร โครงเหล็กเป็นแบบเหล็กที่กลางโต๊ะกลมไหมหรือไม่ใช่
ก็มีร้านน้ำใกล้ๆมั้งครับ
จ้า
ร้านน้ำมั้ง
อ่า
น้ำทานแล้วเหรอคะ
ใช่
นี่ไงแถวนี้ทั้งนั้นเลยทั้งแถวเลยแถว
เขายังไม่ได้เปิดขายเนี่ย
อ๋อ
อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะจีนด้วยหรือเปล่าคือเรา
หน้าน่ะเหมือนโต๊ะจีน
น่าจะเอาเฉพาะเก้าอี้อย่างเดียว
ผมว่ามันเหมือนโต๊ะจีนเลยอะ
เอาเก้าอี้อย่างเดียว
เก้าอี้อย่างเดียวแล้ว
<laughs> สรุปอ๋อเอาเก้าอี้อย่างเดียวใช่ไหม
คืนนี้ไลฟ์ผ่านเพจสอนรักด้วย
ฮะ
ผ่านสอนรักเลยเพจเชียน ผ่านเพจ
ผ่านเพจเหรอครับ
อ่าใช่
อ่าครับผม
แล้วก็ผมก็ไลฟ์ให้ออก
อ๋อโอเคโอเค
ใช่คือสุพรรณกับเพจสอนรักกันสองเพจรวมกันใช่
สองเพจนะ อ่าโอเคครับ
หลักๆก็สอนรักแหละ
ครับครับ <laughs> อ่า
ไม่ไปแล้ว
นะครับ
เพราะว่าของสั่งจองไม่ต้อง เนาะรู้ทำยังไงเลย
ซื้อมาเยอะแยะเลย
ก็ยังไม่เห็นเขามารอก่อน ต้องรอก็คือตอนนี้มันแค่บ่ายโมงเท่าไหร่เอง
นี่เนี่ยเดินตรงไปเนี่ยตรงไปตรงวัดตรงไหน
บ่ายอะไรละ บ่ายสอง
มานี่เดี๋ยวเราไปซื้อให้มา
บ่ายสองจะยังไม่ครึ่งเลย
ไม่แล้วแฟนผมมาซื้อเลยไม่เป็นไรครับ
อ๋อ มายังไง
เตรียมไว้ก่อนเนาะมันจะร้อน
<laughs> ร้อน อ่ะก็สรุปว่าเดี๋ยวคืนนี้ก็มีไลฟ์สดนะครับ จริงๆอ่ะเขามีทีมไลฟ์อยู่แล้วนะ FC ก็ ผมก็เป็นแค่ช่อง YouTube พี่เขาอาจจะไม่รู้ว่าผมเป็นแค่ช่อง YouTube นะ จริงๆมันจะมีเพจอะไรนะคนรักนุ่นอ่ะที่เขามาไลฟ์อยู่ตลอดอ่ะ นะครับเพจนั้นก็จะไลฟ์อยู่ตลอดนะซึ่งคนจะดูเยอะมากๆนะครับก็ไม่รู้นะครับ เห็นพี่เขาบอกว่าให้ไลฟ์ผ่าน ศรรักเพชรวิเชียรนะ แต่จริงๆคืนนี้ก็มีช่อง YouTube มาหลายช่องนะครับก็ไม่ได้มีช่องผมมาช่องเดียวนะตอนนี้ช่องผมมาช่องแรกในการ ถ่ายสถานที่ด้านหน้านะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ